สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องคำอธิษฐานขอให้กลับสู่สภาพดี สดุดีบทที่ 80 ข้อ 3 ข้อ 7 ข้อ 14 ข้อ 18 ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระเจ้าของพระองค์ในการพูดคุยกับเรา ขอพระเจ้าทรงสอนเราในวันนี้ ให้เราเข้าใจแผนการพระองค์ เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ วันนี้เรามาดูคำอธิษฐานขอให้กลับสู่สภาพดีนะครับ อยู่ในสดุดีบทที่ 80 นะครับ หัวข้อเรื่องเขาก็คือ อธิษฐานขอให้อิสราเอลกลับสู่สภาพดีนะครับ แล้วก็จะมาประยุกต์ใช้อธิษฐานขอให้เรากลับสู่สภาพดีนะครับ ปกติก็ข้อ 1 ข้อ 2 ธรรมดานะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เป็นผู้เลี้ยงแกะนะครับ เลี้ยงดูเรานะนำเราเหมือนอย่างนำแกะครับ เรามาดูข้อ 3 ด้วยกันครับ ข้อ 3 บอกว่าข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้กลับสู่สภาพดี ขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะรอดนะครับ แล้วก็ในข้อ 7 ก็เหมือนกันนะครับ ข้อ 7 บอกว่าข้าแต่พระเจ้าจอมทัพ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้กลับสู่สภาพดี ขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสง เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะรอดเหมือนกันเลยนะครับ ขอพระพักตร์พระองค์ทอแสงเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะรอด นั้นนี่จะเป็นคำอธิษฐานที่เราเดี๋ยวจะอธิษฐานด้วยกันครับ ขอพระเจ้าให้เรากลับสู่สภาพดี ขอพระพักตร์พระองค์ทอแสงเพื่อเราทั้งหลายจะรอดนะครับ ทีนี้อะไรทำให้เราไม่รอด ทำไมอะไรทำให้พวกเขาถึงอยู่ในสภาพไม่ดี อิสราเอลนะครับ เราจะเป็นสิ่งที่เรามาดูในชีวิตของเราด้วยกันนะครับ ก็คือในข้อ 4 ครับ พระเจ้าเป็นไงครับ พระองค์จะทรงกริ้วนะครับ พระองค์ทรงกริ้วครับ พระองค์กริ้วในเรื่องอะไร ก็คือพระองค์โกรธในเรื่องอะไรครับ ทำไมพระองค์ถึงต้องให้พวกเขากินน้ำตาต่างอาหารในข้อ 5 นะครับ ทำไมพระองค์ทำให้พวกเขาเป็นที่ดูหมิ่นในหมู่เพื่อนบ้านนะครับ แล้วเขาก็ขอพระเจ้าช่วยเขาให้กลับสู่สภาพดีในข้อ 7 ใช่ไหมครับ ขอพระเจ้าทอแสง แล้วมาอีกแล้วครับ ข้อ 8 ครับ พระองค์ทรงนำเถาองุ่นออกจากอียิปต์ พระองค์ทรงขับไล่บรรดาประชาชาติออกไป และทรงปลูกเถาองุ่นไว้นะครับ พระองค์ทรงปราบดินให้มันดีครับ ให้มันหยั่งรากได้ แล้วมันก็มีเถาองุ่น ร่มเงาของมันคุมภูเขา กิ่งก้านของมันคุมต้นสีดาใหญ่ก็คือเป็นประโยชน์ ยื่นกิ่งไปถึงทะเลครับ แขนงไปถึงยูเฟรติส แต่ว่าทำไมพระเจ้าถึงพังกำแพง นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้อิสราเอลเราบอกว่าพระเจ้าทำไมถึง เกิดเหตุไม่ดีกับพวกฉัน ทำไมให้คนอื่นมาเด็ดผลมันไปกินนะครับทำให้หมูป่าออกมาย่ำยีมันทำให้สัตว์ป่าในท้องทุ่งมาเอาประโยชน์จาก เถาองุ่นนั้นไป นั้นข้อ14ครับข้อ14ข้อที่เราจะดูต่อไปครับคือข้าแต่พระเจ้าจอมทัพ ขอทรงหันกลับมาเถิดจะให้เรากลับสู่สภาพดีขอพระเจ้าอย่ากลิ้วใช่ไหมครับข้อแรกอย่ากลิ้วอย่าข้อที่2ครับขอพระเจ้าหันกลับมาเถิดครับ หันมาและมองเรามาจากฟ้าสวรรค์และเห็นและขอพระองค์สนพระทัยในเถาองุ่นก็คือในชนชาติอิสราเอลนี้ในพวกเรานี้นะครับ คืออะไรครับคือหน่อพระหัตถ์ขวานี่คือผลผลิตของพระองค์ก็คือคนอิสราเอลพวกเรานะครับ บุตรของเขาให้เจริญแข็งแรงขึ้นเพื่อพระองค์ครับเพื่อพระนามพระองค์เพื่อชื่อเสียงของพระองค์เองเพราะว่ามันถูกตัดและถูกเผาเสียด้วยไฟครับ เอาละครับเรามาดูข้อ 14 บอกนะครับว่าขอพระเจ้าหันกลับมานะครับขอพระเจ้ามองมาขอพระเจ้าสนพระทัยในตัวเรานะครับ เรามาดูในที่สุดข้อ 18 ครับ ก็คือว่าแล้ว ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่หันไปจากพระองค์ครับขอพระองค์หันมาเราอย่าหันไปครับขอพระองค์หันให้เรากลับมาสู่สภาพดีครับเพราะว่าเราไปทำให้พระเจ้าโกรธนะครับเราทำให้พระเจ้าโกรธด้วยอะไรเรื่องนะครับด้วยเรื่องการหัน ด้วยเรื่องการไม่เชื่อฟังครับด้วยเรื่องการไม่ตามพระองค์ครับ และขอพระองค์หันเรากลับมาครับขอพระองค์หันหน้ากลับมาหาเราครับขอพระเจ้าช่วยเราเพื่อไม่ให้เราหันไปจากพระองค์ครับ คำอธิษฐานขอพระเจ้าหันเรา ให้เข้าทิศเข้าทางให้พระเจ้าหันพระพักตร์มาหาเราให้เราหันกลับมาหาพระเจ้าครับ พี่น้องครับวันนี้นะครับเรามาดูข้อสุดท้ายด้วยกันข้อ19ครับข้าแต่พระเจ้าขอช่วย นะครับแหมลืมใส่เข้าไปข้อ19ช่วยให้กลับสู่สภาพดีเหมือนเดิมเลยนะครับขอพระองค์ทอแสงเพื่อข้าพงหลายจะรอดครับพี่น้องครับวันนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าคำอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยเรากลับสู่สภาพดีครับก็คือเรื่องแรกอย่าทำให้พระเจ้าโกรธครับ อย่าทำให้พระเจ้าโกรธนะครับขอเป็นไงครับขอพระองค์ทรง ยกโทษให้ครับขอพระองค์ทรง เดี๋ยวนะครับดูอีกทีนะครับข้อ7นะครับขอพระองค์ทรง อะไรครับให้กลับสู่สภาพดีนะครับข้อ14ก็คือขอพระองค์ ทรงหันมาขอพระเจ้าหันมาหาเรา ทำไมครับเพราะว่าพวกเรา ดันหันไปจากพระองค์นะครับและดังนั้นในข้อ18นะครับก็บอกเราว่าแล้วเราทั้งหลายจะไม่หันไปจากพระองค์นะครับพี่น้องครับวันนี้เราอธิษฐานด้วยกันครับขอพระเจ้าให้เรากลับสู่สภาพดี อาจจะมีสภาพที่เราเคยดีครับแล้ววันนี้มันไม่ดีเพราะอะไรครับเพราะเรา ดันหันไปจากพระองค์ ดันลืมสิ่งที่พระเจ้าสั่งเรา ดันไม่ประพฤติตาม อะไรบางอย่างที่พระเจ้าวาง หลักเกณฑ์ไว้ให้เรา และเราดันจะหันไปทิศอื่นอยากจะหนีไปทางอื่น พระเจ้าบอกให้ไปทางนี้เราก็จะไปอีกทางนึง นี่เป็นพฤติกรรมของ มนุษย์เสมอเลยครับ ขอพระเจ้าช่วยเราวันนี้ครับขอพระเจ้าหันมาหาเราครับขอพระเจ้าให้เราอย่าให้เราหันไปจากพระองค์ครับ เพื่อชีวิตเราจะหันกลับสู่สภาพดีครับ เอาละครับวันนี้หันกันหลายรอบแล้วนะครับ ให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราให้กลับสู่สภาพดีด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระพักตร์ของพระองค์หันมาหาเราขอพระพักตร์พระองค์ทอแสงขอพระพักตร์พระเจ้าอยู่กับเราพระองค์เจ้าข้าเรารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราเสมอแต่เกิดจากเราเองประพฤติ ไม่ชอบเกิดจากเราเองที่หันหนีพระองค์ไปก่อน หลบเลี่ยงพยายามหลีกออกจากทางพระองค์เราขอพระองค์ทรงฉายแสงหันมาหาเราขอพระเจ้าทรงตีสอนเราถ้าจำเป็นขอพระเจ้าทรงเตือนเราใช้วิธีการของพระองค์ที่จะนำเราที่สุดให้เราหันกลับมาหาพระองค์ให้เราอยู่ในทางพระองค์ พระเจ้าเวลานี้เราขอสารภาพ เราขอยอมรับในอดีตที่ผ่านมาอะไรก็ตามที่ทำให้เรา หลีกหนีจากพระเจ้าไปหันไปจากพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรด ให้เราที่จะหันกลับมาหาพระองค์อยู่ในทางของพระองค์ พระเจ้าวันนี้เราจึงขอพระองค์ให้เราทุกคนกลับสู่สภาพดีเพราะเราอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับและเราพบกันใหม่ วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ